ท่ามกลางปรากฏการณ์กระแส fever ที่ดึงดูดสปอตไลท์ทุกดวงหันไปทางลิโอเนลเมสซี่ ตัดภาพไปอีกมุมสนาม อินเตอร์ไมอามี่มีฮีโร่อีกคนที่แทบไม่มีใครพูดถึง ความจริงแฟนบอลส่วนใหญ่แทบไม่รู้จักชื่อของเขาด้วยซ้ำ เอาล่ะทุกท่านครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักกับแด็กคาเลนเดอร์ goalkeeper วัย ยี่สิบห้ากะรัตผู้เซฟจุดโทษ สอง นัดติด พาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพ พร้อมกับเข้าชิง trophy ยู เอส Open Cup และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาเพียง เก้าสิบหก ชั่วโมงเท่านั้น โอเค คาเลนเดอร์อาจไม่ใช่โกลชื่อดัง ฝีมือร้ายกาจตามแบบฉบับนายทวารระดับโลก ตรงกันข้ามสถิติส่วนตัวในตำแหน่งผู้รักษาประตูของหมอนี่ค่อนไปทางโคม่าน่าเป็นห่วง เพราะนับแค่กับอินเตอร์ไมอามี่ทุกรายการที่ลงเฝ้าเสา เจ็ดสิบเจ็ด นัด เขาเสียประตูไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลูก เก็บได้เพียง สิบสอง clean sheet เฉลี่ยคือแต่ละเกมนี่โดนล่อเป้าต่ำๆ หนึ่งจุดห้า เมตร ที่แย่กว่านั้นคือฤดูกาลปัจจุบันผ่านพ้นมา ยี่สิบสอง นัด คาเลนเดอร์โดนยิงเละเทะ สามสิบหก ประตู พาทีมรั้งบ๊วยลีก จริงอยู่ที่ในเกมลูกหนัง ทุกประตูที่เสียไปจะโทษโกลคนเดียวก็ใช่เรื่องครับ แน่นอนว่าผู้เล่นทุกคนย่อมต้องมีส่วนรับผิดชอบกันทั้งทีม หากแต่อีกมุมอีกด้าน ปฏิเสธไม่ได้ว่าสถิติส่วนตัวของแด็กคาเลนเดอร์ไม่ได้สวยหรูน่าจดจำขนาดนั้น ก็แหงล่ะ ใครจะสนใจ goalkeeper ทีมบ๊วย ที่เสียประตูมากกว่าจำนวนเกมที่ลงเล่นเกือบ สอง เท่าล่ะ ยิ่งเรื่องถ้วยแชมป์นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึง ทุกวันนี้เจ้าตัวเล่นบอลอาชีพมา เจ็ด ปีเต็ม คาเลนเดอร์ยังไม่เคยลิ้มลองรสชาติความสำเร็จเลยสักครั้ง ทว่าท่ามกลางความเป็นไปทั้งหมด ใช่ว่าโกลท้ายแถวจะเป็นฮีโร่ของทีมไม่ได้ คนคนหนึ่งที่แพ้มาทั้งชีวิต ไม่ได้หมายความว่าเขาจะแพ้ไปตลอด ในเคสคาเลนเดอร์เมื่อเข้าสู่ช่วงเวลาคับขันและโอกาสมาถึง มือกาวอเมริกาก็แสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมช่วยทีมไม่ต่างจากคนอื่นๆ อย่างที่ทราบกันว่าอินเตอร์ไมอามี่ทะลุเข้าชิงรายการลีกคัพกับแนชวิลล์เมื่อเช้าวันอาทิตย์ เกมวันนั้นเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ช่วงเวลาปกติ ต้องไปตัดสินกันด้วยจุดโทษ ประเด็นคือไมอามี่กับแนชวิลล์ดวลโทษกันยาวๆ จนถึงคิวผู้รักษาประตูต้องออกมายิงเป็นคนสุดท้ายครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแด็กคาเลนเดอร์ซัดขึ้นนำ ก่อนจะลุกขึ้นมาเซฟลูกยิงโกลคู่แข่ง พาไมอามี่เอาชนะแนชวิลล์คว้าแชมป์แรกในประวัติศาสตร์สโมสร ที่น่าดีใจแทนเจ้าตัวคือวันนั้น คาเลนเดอร์คว้า Man of the Match นัดชิง พร้อมกับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ เมื่อรู้ว่าจะต้องดวลจุดโทษผมโคตรตื่นเต้นเลยนะ ผมไม่เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาก่อน ทั้งประตูที่ทำได้หรือจังหวะเซฟจุดโทษสองครั้งในนัดชิง ทั้งหมดคือครั้งแรกในอาชีพของผม แด็กคาเลนเดอร์กล่าวหลังจบเกม เอาล่ะจากแมตช์กับแนชวิลล์สามวันให้หลัง อินเตอร์ไมอามี่มีโปรแกรมนัดสำคัญอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาต้องเจอซินซินเนติทีมจ่าฝูงเมเจอร์ลีกรอบรอง ที่มีเดิมพันเป็นตั๋วนัดชิง ยู เอส Open Cup ตัดภาพไปในสนาม เกมตัดเชือกที่ ที คิว แอล Stadium นี่อย่างกับหนังม้วนเดิมฉายซ้ำครับ ตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีทั้งสองทีมผลัดกันนำผลัดกันตาม จนไปสุดทางเสมอกัน สาม ประตูต่อ สาม ต้องหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษ แล้วก็เป็นคาเลนเดอร์คนเดิมสวมบทฮีโร่เซฟโทษ พาทีมฝ่าด่านซินซินเนติเข้าชิงบอลถ้วยอีกเมเจอร์ เท่ากับว่าแด็กคาเลนเดอร์เซฟจุดโทษจนทีมคว้าชัยเกมสำคัญ สอง นัดติด โอเค ผลงานในสนาม อาจมีจังหวะเซฟสวยๆ สลับช็อตพลาดง่ายๆให้เห็นอยู่บ้าง หากแต่เมื่อต้องดวลจุดโทษ จู่ๆโก no name low profile คนนี้ กลับสวมวิญญาณยอดผู้รักษาประตูเซฟรัวๆไม่เกรงใจใครซะงั้น ถ้าสังเกตทุกครั้งที่ต้องตัดสินกันด้วยฎีกา สีหน้าแววตาของคาเลนเดอร์ดูมั่นใจสุดๆ ก็อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นเลยครับ อาจดึงดูดสปอตไลท์หันไปทางจุดศูนย์กลางอย่างลิโอเนลเมสซี่ หากแต่อีกฝั่งสนาม ชายคนหนึ่งกำลังทำหน้าที่ในมุมเงียบๆ พร้อมกับเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆ บนภาพความสำเร็จแรกของสโมสร ชายคนนั้นมีชื่อว่าแด็กคาเลนเดอร์